สวัสดีครับนนท์
สวัสดีครับ
เฮ้ยคุณสภาพไงวะเนี่ย
สภาพไม่ไม่เหลืออะไรแล้วครับ
โอ้ เฮ้ยคุณไม่กลัวโควิดเหรอไม่ใส่นงปิดนงปิดหน้าวะคุณนนท์
<laughs> อาใส่เฉพาะอยู่ในกลุ่มคนเยอะๆอะไรเงี้ย
เฮ้ยคุณไม่รับผิดชอบสังคมเหรอวะ
<laughs>
เฮ้ยคุณคนงี้วะคุณไม่กักตัววะ
เอาทุกทาง
อ่ะคุณนนท์มา
<laughs> วันนี้เราก็อยู่กับ ถ่ายยังถ่ายอะไรนะ
ถ่ายแล้วดิแหมอะไรวะ
อ่าตัวนี้เป็น
พูดดังหน่อย
Honda Civic นะครับผม
เออ เอฟ ดี ไม่บอกให้หมดวะ
อ่า Honda เอฟ ดี
Civic เอฟ ดีอ่ะปีอะไรคุณนนท์
ครับ อ่าอันนี้ปีศูนย์แปดนะครับ ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ
แบบหนึ่งกล้องแม่งไม่โฟกัสอ่ะว่าว่าต่อว่าต่อ
โอเค แล้วก็ คุณ บอกว่ามาจากคุณอ้นเนี่ย เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวลดให้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ
แค่ขนาดนั้นเลยวะ
อ่าเหลือ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน
อ่ะจัดไปคุณนนท์เดี๋ยวผมถ่ายข้างหน้าแป๊บนึงเราจะรีบเข้ามาร้อนหัว อ่ะไปคุณนนท์พาชมรอบรถนี้คุณ
อ่ารอบคันก็ ตัวนี้ก็จะจะบอกอย่างหนึ่งคือก็ไม่ใช่ตัวท็อปนะ เพราะตัวท็อปก็จะมีไฟช่วงนี้นะ
เฮ้ยตัวท็อปนี่เขาเอาไว้เรียกอะไรวะ ฮะ
เรื่องเบอร์ตองใช่ไหม
คืออะไรวะ
<laughs>
มึงนี่ก็รู้แต่อะไรดีๆแล้วมันอ่ะไป
สีก็ตามที่ตาเราเห็นเลย สีเดิมนะคันนี้
ทำไม สีอะไรวะคุณนนท์
เดิมเอ่อ
สีสี
สีบอล
คนไทยเรียกว่าอะไรวะ
บอลบอล
สีปอนสีอะไร
บอลมั้ย
มั่วไป
ถ้าถ้าถ้าเทามันจะออกดำๆนะ
อืมก็สีสีเออสีเท่าไม่รู้เหมือนกันนะเอาดูกันครับทุกท่านสี
อันนี้อันนี้บอล เฮ้ยใช่บอลยิงบาง เดี๋ยวเดี๋ยวลูกค้าบอกเอ้าสีเหลืองนี่
<laughs> กลัวไม่ใช่แล้วกันนะ
<laughs> บอด
เฮ้ยมึงด่าลูกค้าวะ อันนี้ครับยางของอะไรครับคุณนนท์
อ่าบิสโตนนะ
บิสโตนดิสโตนหาแล้วบิสโตน
บิสบิสโตน
อ๋อบิสโตนครับ
แม่งพูดสำเนียง
อ๋อคุณออกสำเนียงเหรอวะ เฮ้ยบิสโตนนี่ยางประเทศเราคุณนนท์
ประเทศอะไรวะ
โอ้ เฮ้ยคุณขายรถคุณไม่รู้ประเทศยางเหรอวะ คุณมันแหมไม่ควรมาขายรถจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไปทับลายคนขายยางแล้วดิ
นะเดี๋ยวเขาจะขายไม่ได้กันซะ
เออ
อันนี้ครับ
จริงๆไม่ใช่อะไรหรอกเราไม่รู้
<laughs> ยางขอบสิบหกครับทุกท่านยางเนียนๆเฮ้ยไอฮอนด้ารุ่นเนี้ยไอตรงนี้แม่งเพเยอทุกคันเลย
ขอบ จริงไหม
จริงๆไอคันเมื่อกี้ก็เป็น
อันอันนี้คือข้อเสียเขาเลยใช่ไหม
เออไม่ทุกคันครับทุกท่านไม่ใช่ว่าไอคันนี้คันเดียวนะไอคันนู้นก็เป็น
เอ้ยแต่ Honda ไม่รู้เป็นไรนะเรื่องเรื่องของรอยต่ออะไรพวกเนี้ยอย่างแจ๊สพวกไอ้ที่เขาเรียกว่าแจ๊ส จี เค จี เค
เออทำไมวะ
บางทีช่วงข้างหน้ามันก็จะมีพวกเพเยอเพเยออะไรเงี้ยในในในช่วงรอยต่อนะ
เออไม่รู้แม่ง เออแปลกนะ
ก็ไม่รู้ Honda เขาคิดอะไรอยู่
หรือมันสไตล์มันวะ
ไม่แน่นะ
รู้แม่ง <laughs> อ่ะดูข้างหลังครับ
จะถามว่ารถดีไหมเรื่องการใช้งานอันนี้โอเคครับมันไม่ได้มีอะไรอยู่แล้ว
ครับผม
เออ
เฮ้ยมันคนดูถามว่ามันจะไปโต้ลมเปล่าคุณนนท์
โอ้โหถึงขนาดนั้นเลยเหรอครับ
โต้ลมให้รถช้าลงคุณนนท์ ประหยัดกินน้ำมันอีกเหรอเออคุณไม่ไม่ดูเรื่องนี้วะ อ่ะ
<laughs> ก็ไม่แน่นะพวกพวกเรียนเยอะๆอะไรเงี้ย
เดี๋ยวได้เยอะมันกลัวเยอะนะ
เออ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโควิดไปติดตรงนั้นทำไงวะ
สักพัก เออไป
<laughs> อ่ะรีวิวต่อคุณนั่น
ดูต่อครับชีวิตมันต้องไปต่อ
อ่ะ ทำไมวะ
หรือหยุดอยู่กับที่
โอ้รถรถมึงไม่พูดมึงพูดอย่างอื่นหมดอ่ะ
เออ
อ่ะไปต่อดิ
นี่ก็
มายืนขวางอีก
จบเดิม
แม็กเดิมนะครับเนียนๆสวยงาม
ๆอย่าง
คือผมเนี่ยยังไม่เห็นรอยขูดขีดเลยนะจากด้วยสายตา
ไม่เห็นไม่เห็น
ก็ถามว่าเราโกหกไหมมาดูเองก็โดนด่าแล้วใช่ปะล่ะคนมาดูส่วนมากนะ
ถอยมาดูเอง
แล้ววันนี้คุณขายรถไปคันนึงไง
อ่าเป็นเป็นเบนซ์
นะ
อ่าเบนซ์
เบนซ์เบนซ์ใครดูไว้ก็ไม่ต้องโทรมาครับขายไปแล้วครับ
ขายไปแล้ว
เรื่องจริงครับไม่งั้นเราไม่กล้าพูดครับ
อืม คือ
ทำไมวะ
ก็เศรษฐกิจอย่างนี้นะ
ออกเบนซ์กันไปหล่อๆขับหนีโควิดกันไปครับ
เออออกเบนซ์กันไปแล้ว เขาทำงานอะไรกัน
เฮ้ยมึงไปยุ่งทำไมวะ เฮ้ยเดี๋ยวเขาก็ถามกลับแล้วพวกมึงทำอะไร อ่าคุณเปิดฝากระโปรงข้างหน้าแล้วก็ท้ายดิครับคุณอ้น เฮ้ยแน่นวะเฮ้ย เฮ้ยแน่นวะอะไรวะ เฮ้ยอ้นอย่าไปคาเดี๋ยวเดินชนหักเดี๋ยวงาน ไม่อ้นเก็บไว้ในกระเป๋าดิเออ เฮ้ยคุณเนี่ยดูดูแจนี่ ฮอนด้าคุณใส่เสื้อ บี เอ็ม แล้วคุณกุญแจ ฮอนด้าคืออะไรวะ
หลอกเลย
<laughs> หลอกตัวเองเอาไป
เฮ้ยแต่
เฮ้ยประมาณว่าลงลงไปห้างแล้วแบบให้คนเห็นนะว่าเราใส่เสื้อ บี เอ็ม นะเหมือนนึกว่าขับ
อืม
บี เอ็ม มานะ
ขับซาเล้ง
เฮ้ยคุณใส่ดีนะแม่งตีหัวพี่อีก
ดีดี
เหมือนเมื่อวานนะโยงแม่งบอกว่าถ้ารัฐเนี้ยไม่อยู่อย่าเรียกโยงว่าโยง
โอ้โหขึ้นลูกระนาดที แม่งเข้าหาหลังคนเลย
อันนี้ครับผมภายในคุณอ้นเป็นไง เฮ้ยสีเดี๋ยวก่อนนะสีภายนอกคุณให้กี่คะแนน
สีภายนอกเหรอ
ผมให้เก้าเลยคันเนี้ย สวย
สบายสบาย
ไม่รวมโคมไฟที่มันเหลืองหน่อยตามอายุมันนะครับผมไปเอาไปขัดกันแต่สภาพห้องเครื่องเนี่ยผมก็ให้เก้าเหมือนกันเลยคุณดูดิ
อ่า อันอันนี้ตามอายุ
เนียนนะคุณอ้นโคตรเนียนนะจริงๆ
ว่ามัน มันไม่มีอะไรนอกจากคำว่าโอเคแล้ว
เฮ้ยถ้ามอไซค์ผมน้ำมันหมดเนี่ยผมผมถอดตรงไหนได้บ้างวะ
ฮะ
ถ้ามอไซค์ผมน้ำมันหมดผมถอดตรงไหนได้บ้างวะ
ไอ้ นี่ไง
อะไรของมึง
ท่อแคทท่อแคท
ไม่มอไซค์น้ำมันหมดถอดเอาน้ำมันจากตรงไหนได้บ้าง หัวฉีดแม่งอยู่ไหนเนี่ย
ไอ้ตรงไหนวะเออเคยทำอยู่ดึงเอาดึงหัวฉีดรถของแม่เอามา
ดึง เฮ้ยหายอย่างชั่วเลยครับผมเฮ้ยเดี๋ยวแม่มาดูคลิปนี้มึงโดนเลยได้วัน
เอา เอาแบบแล้วก็ไปกดออนให้ให้มันฉีดใส่ขวดแล้วเอาไปเติมน้ำมันมอเตอร์ไซค์
เอ้ยแม่มาดูคลิปนี้มึงโดนเลยเนี่ย
เออ
บอกโอ้ยอ้นกูว่าแล้วกูจ่อยเฉยน้ำมันหาย อ่าไม่เป็นไรคุณอ้นเดี๋ยวไป
ไม่ช่วงนั้นยังมันโควิดมันยังไม่ร้ายแรงขนาดนี้คือน้ำมันมันยังแพงอยู่
เออคุณก็แบบขโมยน้ำมันแม่เติม
เออ แล้วแม่เติมเก้าห้าด้วย
เออนะ
อืม
อ่าคุณอ้นไปดูท้ายก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาสตาร์ทรถให้เพื่อนๆฟังครับ
อ่ะแต่แต่แต่มีรอยแตกนิดนึง
อ๋อ
อ่าตรง
เอ้ยมันก็สำหรับมันก็ไม่ไม่ไม่ใช่ปัญหาแต่แต่
ผมว่ามันมันจะถึงยี่สิบบาทไหมไอ้ฝาเนี่ยนะ
<laughs> ไม่รู้แม่งเอ้ยไม่ใช่เบิกศูนย์แม่งอันเป็นพันไหม
โอ้โห
อันนี้ไปเบิกแม่งเปิดเปิดสดเลยคุณอ้นโชว์เปิดสดดิ
เออ
ไม่มีปัญหาครับเปิดสดได้ครับ
อืมแต่ว่าอันนี้มันมันไม่ใช่เกี่ยวกับน้ำในระบบเครื่องยนต์อะไรมันมันเป็นน้ำอ่าน้ำน้ำฉีดที่ที่ปัดน้ำฝน
ไอ้นี่น้ำฉีดครับน้ำฉีด อ่ะเดี๋ยววันนี้ทุกท่านเดี๋ยวไปดูหลังก่อนเดี๋ยวสตาร์ทให้ดู
แต่ว่าประเทศนี้ก็ใช้ไม่กี่วันละ
ใช่ครับใช่
ส่วนมากจะเน้นแดดเอ้ยเดี๋ยวมันเปิดตรงไหน
โหบอกให้เปิดไม่เปิดวะ รถมันรถบ้านจริงนะคุณอ้น
รถบ้านจริง
คุณรู้ได้ไงวะ ฮะ
ๆก็จอด
อ้าว คันนี้มีแบบว่าที่รองเป็นซีวิคตรงรุ่นนะคุณอ้น
อืม อืมซีวิคตรงรุ่น
อืมอ่ะคุณเปิดคุณเปิดให้ครบดิ
อ่าเปิดมา
อ่ายางอะไหล่
โอ้มีครบ
ยางอะไหล่กับตัว อุปกรณ์มีให้ครบนะครับผม
อ่าอุปอุปกรณ์พวก อ่าใช้ในการทุ่นแรง
ดึงขึ้นนี้ เออมีมีครบมีครบครับทุกท่าน
อืมครับ
แล้วก็นี่คือฝาท้าย คันนี้มันจะใหม่กว่าคันเมื่อกี้สองปีนะแต่ว่าคันเมื่อกี้เป็นตัวท็อป
อ่า ตัวท็อปอ่าตัวตัวนู้นนะ
ส่วนใครส่วนอ่าส่วนตัวนู้นตัวนู้นส่วนใครไม่อินว่าตัวท็อปตัวไม่ท็อปนะเว้ยคันนี้ก็จะประหยัดกว่า
ประหยัดกว่า
อ่าแล้วก็จะได้ปีใหม่กว่าก็แล้วแต่
ประหยัดกว่ากันสองหมื่นสองหมื่นอ่ะ
อืม
อืม
ก็แล้วแต่จะจะอะไรวะจะอนุโมทนาบุญนะไม่เกี่ยว
จะพิพิพิจารณา
ครับผมอ่ะปิดแล้วคุณไปสตาร์ทเครื่องนี้ ยางเงี้ยพี่ดูรู้เลยแม่งนิ่มเลย
เออ
เออมันยางรถบ้านอะไปสตาร์ทเครื่องก่อนน้อง เฮ้ยเครื่องแม่งคนละตัวด้วยนะไอ้นี่ไอ้เมื่อกี้สองพันเครื่องมันสวยกว่านี้นะ หมายถึงลักษณะ
เอาละ
เอาตาร์ทเลย ชึ่มเดียวอะ ชึ่มเดียวจริงไอ้ที่ขึ้นมาเมื่อกี้ฝุ่นนะครับผม เฮ้ยอ้น อ้น สตาร์ทง่ายนะ
ง่ายง่าย
สตาร์ทง่ายมากครับทุกท่าน
ไม่ต้องเหยียบคันลงคันเร่งช่วย
แล้วเมื่อกี้คุณเหยียบไหมวะ
อ่า ให้ดูให้ดูว่ามันมันมันแน่น
ใจมันรักเหรอ
ใจมันรัก
นะใจมันรักก็ต้องบ่นที่ไป
ใจมันรักก็ สุดท้ายก็ตีตีกับเมีย
อ่ะคุณดับเครื่องเอ้ยคุณปิดฝาโปร่งเลย มาเดี๋ยวเราพาชมแผงประตูให้ครบทุกบานก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปถ่ายภายในครับคุณอ้น เอาปิดดิครับผมยืนรออะไร อ่านี่นะครับทุกท่านเดี๋ยวถ่ายแผงประตูก่อนอ้น อ่ะนี่ครับแผงประตูอ่าคุณอ้นเปิดแอร์ครับ อ่านี่ก็จะมีแบบว่ารอยลอกบ้างครับผมสามารถซ่อมได้ครับผมค่าซ่อมหลักร้อย มีรอยลอกบ้างนะครับผม
อืมใช้ได้นะฝั่งนี้ก็ใช้ได้
สวยงาม อ่าฟังเสียงนะครับทุกท่านอืมแน่นๆ ประตูเนี่ยสวยทุกบาน
ทุกบ้าน
เปิดสองบานแม่งบอกสวยทุกบานนะ อ่ะไปเปิดให้ครบดิคุณนนท์
อันนี้ก็ดูไปแล้วนะ
ดูไปแล้วดิ เฮ้ยแป๊บแป๊บคุณลืมเปล่าวะ
แน่นนะฝาน้ำมันแน่น
ก็จะมีแบบว่าเนี่ยร่องรอยตามการใช้งานบ้างนะครับผม คือมันเป็นเรื่อง basic อะสำหรับรถแบบนี้นะอืม
เบสิกใช่ แล้วก็อุปกรณ์ความปลอดภัยเกี่ยวกับเด็กเด็กเล็กเด็กน้อย
คืออะไรวะ
อ่ามี
กดเองออกมาไม่ได้เองนะครับผมอ่ะปิดครับอ่ะเหลืออีกบานดูให้ครบครับคุณนนท์
ที่ เออ ส่วนใหญ่จะ save ผู้ใหญ่นะไม่ใช่ save เด็ก
เออ อ่ะคุณเปิดดิ
อืม เป็นไง
สวยงาม
สวยนะ
นะครับผม อ่าเดี๋ยวมาชม part สองกันอีกทีครับคุณนนท์บอกเพื่อนนี้อย่าลืม
อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะครับผม
กด sub ด้วยดิ
กด subscribe
คืออะไรวะ ไม่มันแปลว่าอะไรวะ
ผมก็พูดตามเขามานะ
หาไม่ไม่รู้สักอย่างครับเอาท่านเดี๋ยวมาเจอ part สองรีวิวภายในสวัสดีครับ